พ่อค้าร้านนี้หล่อจัง
หล่อแต่มีเมียแล้วนะ
โจ๊กได้แล้วนะครับ นางฟ้า
คุณว่าอะไรนะคะ
เราเลิกกันเถอะลูกหมู
คุณอย่าไปได้ไหมลูกหมูขอร้อง คุณไม่ต้องทำงานอะไรก็ได้ โจ๊กได้แล้วจ้ะป้าจุ๋ม นี่จ้า
ขอบใจจ้า
ส่วนนี่เงินค่าเช่าของเดือนนี้นะจ๊ะ
ทำไมไม่ซื้อเลยล่ะ จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอยู่ทุกๆเดือน
หนูกำลังเก็บเงินอยู่ค่ะป้า รอก่อนนะคะ
จ้าจ้า อืม อร่อยเหมือนเดิม รสชาติไม่มีใครสู้ได้เลย น่าจะเปิดเพิ่มอีกสักสาขานะลูกหมู
หนูแยกร่างไม่ไหวแล้วค่ะป้า แค่นี้ก็แทบจะไม่รอดแล้ว
งานหนักเหรอ ขายแค่โจ๊ก
ไม่ได้ขายแค่โจ๊กหรอกค่ะป้า หนูทำงานประจำด้วย ก็จะขายช่วงตี 5ถึง7 โมง แล้วก็4 โมงถึง4 ทุ่มนะจ๊ะ
หืม หนูนี่ขยันจริงๆเลย
ไม่ขยันก็อดตายนะคะป้า หนูเกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่มาก ก็ต้องดิ้นรนแบบนี้เป็นธรรมดาค่ะ
เอานะลูกหมู เชื่อฉันเถอะ มันมีแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์เสมอ
ขอบคุณจ้า เอ้าคุณกลับมาแล้วเหรอ
ก็มาแล้วสิ ไม่เห็นหรือไง อันนี้ผัก
ขอบคุณนะคุณ
ไม่ต้องขอบคุณหรอก จ่ายเงินค่าจ้างที่ใช้ผมไปซื้อก็พอ
คะ
คนกันเองผมเอา300ไม่ต้องทำหน้างงหรอกรีบจ่ายมาด้วย
ปีเตอร์
ครับ
หนูยังว่างงานอยู่ใช่ไหม พอดีโรงสีฉันขาดคนยกข้าว หนูสนใจหรือเปล่า ฉันให้วันละ500
ไม่เอาครับ เดี๋ยวมือผมด้านหมด
โอ้ยไม่ต้องห่วงมือด้านหรอก ดูอย่างลูกหมูเมียหนูสิ ขยันสายตัวแทบขาดแล้ว
ปีเตอร์ คุณลองไปทำงานกับป้าจุ๋มดูก็ได้นะ เราจะได้มีรายได้อีกทาง
เอ๊ะ ก็ผมบอกว่าไม่ไง แค่ผมต้องตื่นเช้ามาช่วยคุณเตรียมของ ร่างกายผมมันก็หมดพลังงานแล้ว อย่าหาเอาใส่หัวผมเลยนะลูกหมู ผมขอร้องล่ะ ร้อนก็ร้อนมันจะทำให้หงุดหงิด
หนูต้องขอโทษด้วยนะคะป้าจุ๋มปีเตอร์เขาคงเหนื่อยนะคะ กินโจ๊กให้อร่อยเถอะ
จ้า
ปีเตอร์ ไหนคุณบอกว่าเราจะช่วยกันไง
ผมสัญญาลูกหมู ผมจะช่วยคุณเก็บเงินซื้อบ้าน เราจะได้ไม่ต้องเช่าบ้านเขาอยู่แบบนี้
ขอบคุณนะคะคุณ แต่มันเหนื่อยนะ เราทั้งคู่ก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตมาก คุณจะไหวเหรอคะ
ไหวสิ ต่อให้เหนื่อยแค่ไหน ผมก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ เราจะสร้างอนาคตไปด้วยกันนะ ลูกหมู
อืม
ป้าจุ๋มอยู่นี่นี่เอง
อ้าวเนื้อทอง
สวัสดีค่ะ หนูไปตามหาที่บ้านตั้งนาน เห็นแม่บ้านบอกว่าอยู่ร้านโจ๊ก
จ้า ป้ามากินทุกวันแหละโจ๊กร้านนี้ แล้วนี่ไปไงมาไง ลมอะไรหอบมา ถึงได้มาหาป้าได้
ก็ลมแห่งความคิดถึงไงคะ
แหม ปากหวานนะเรา มามานั่งก่อน
ค่ะป้า
เอาโจ๊กไหม
ก็ดีค่ะ ขอสักชาม
โอเค ลูกหมู เอาโจ๊กมาอีกชามจ้า
ได้ค่ะป้าจุ๋มใส่ทุกอย่างเลยเนาะ
จ้า
ผู้จัดการวันมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ ยังไม่ถึงเวลางานเลย คุณคะ ฉันฝากคุณทำโจ๊กให้ลูกค้าหน่อยนะคะ ฉันไปคุยธุระแป๊บหนึ่ง
อีกแล้ว
นะคะคุณ
อ่ะก็ได้
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ ค่ะยอดอะไรนะคะ
อุ๊ย ป้า พ่อค้าร้านนี้หล่อจัง
หล่อแต่มีเมียแล้วนะ
โจ๊กได้แล้วนะครับ นางฟ้า นางฟ้ามากินโจ๊กร้านเราเลยเหรอเนี่ย
คุณคะ คุณ
เออ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาค่ะ เดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟให้
เออไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟเอง
แล้วนี่หนูทำงานอะไรอยู่เหรอเนื้อทอง
ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะป้า รายได้ดีด้วยนะคะ
จริงเหรอ งานอะไรล่ะ
ไว้เดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันนะคะ หนูก็อยากชวนป้าทำอยู่เหมือนกัน
ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย ขอโทษทีค่ะ จับผิดไปนิดนึง
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ถือ
วันนี้เลิกเร็วก็ดีเหมือนกัน จะได้มีเวลาไปเปิดร้าน
อุ้ยนู่นอะไรอ่ะ
ไหนคะ ทำบ้าอะไรคะคุณ ที่สาธารณะนะ
แล้วคุณไม่ชอบยังไง
<laughs> ชอบค่ะ ขอแก้มนี้ด้วยได้ไหมคะ
ทานเลนจังเลยนะเรา
ปีเตอร์
เนื้อทอง คุณจะไม่เป็นไรใช่ไหมที่ผมมีเมียอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเนื้อทองชอบคุณ ไม่ได้ชอบเมียคุณซะหน่อย
น่ารักจริงๆไปเดี๋ยวผมพาไปหาอะไรกินแล้วค่อยกลับเข้าร้านผม
ไปค่ะ และอย่าลืมที่เราตกลงกันไว้ด้วยนะคะ
จริงเหรอวะ <sighs> ฉันไม่น่าไว้ใจเขาเลย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกัน จ้าจ้าแค่นี้ละจ้ะ <sighs> คนเรา
อยู่กับเนื้อทองมันดีแบบนี้นี่เองอยากได้อะไรก็ได้อยากกินอะไรก็ได้กิน สายเปย์ตัวจริงเลยนะเนี่ย ต่อไปในชีวิตฉันสบายแล้ว
ปีเตอร์ คุณไปไหนมาเหรอคะ
ผมจะไปไหนผมจะไปต้องรายงานคุณด้วยเหรอ หรอผมจะไปเก็บเสื้อผ้า
เก็บเสื้อผ้าไปไหนคะ
เรียบร้อยหรือยังคะเนื้อทองรอนานแล้วนะ ปล่อยให้ที่รักรอนานแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ
ปีเตอร์ นี่มันหมายความว่ายังไง คุณกับผู้หญิงคนนี้
เขามีใจให้ฉันค่ะ เพราะฉันสวยและรวยมาก
แต่เขามีเมียแล้วนะคะ คุณมีศีลธรรมอยู่หรือเปล่า
ศีลธรรม มีแล้วดียังไงอะคะ มีแล้วทำให้รวยขึ้นไหม
นี่คุณ ทำไมคุณถึงได้ไร้ยางอายแบบนี้คะ
ลูกหมู อย่ามาว่าเนื้อทองของผมแบบนี้นะ
ปีเตอร์
ผมว่า เราเลิกกันเถอะลูกหมู
คุณว่าอะไรนะคะ
ได้ยินไม่ผิดหรอกแม่ค้าปีเตอร์เขาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองสิ
ใช่ครับ ลูกหมู เราอยู่ด้วยกันมา7 ปีแล้ว ชีวิตยังไม่เห็นจะมีอะไรพัฒนาเลย ผมยังต้องเหนื่อยในทุกๆวัน ผมเบื่อ เข้าใจไหม
แต่เราก็เหนื่อยมาด้วยกันไม่ใช่เหรอคะคุณ แล้วที่เราสัญญากันไว้ว่าเราจะสร้างอนาคตด้วยกัน คุณลืมแล้วเหรอ เรารักกันไม่ใช่เหรอปีเตอร์
แต่รักมันกินไม่ได้ไงลูกหมู เงินต่างหากที่กินได้ ผมทนลำบากกับคุณไม่ไหวแล้ว ในเมื่อโอกาสมันเดินเข้ามาหาผม ผมก็ต้องคว้ามันไว้ เพราะถ้าผมทนฝืนอยู่กับคุณต่อไป ชีวิตของผมก็คงจะเละเหมือนกับโจ๊กที่คุณขายนี่แหละ
ปีเตอร์คะเนื้อทองก็ไม่ต้องเอาเสื้อผ้าแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเนื้อทองซื้อให้ใหม่หมดเลย ไปกันเถอะค่ะ
ก็ได้ครับ
ปีเตอร์ ปีเตอร์ ปีเตอร์อย่าเพิ่งไปค่ะ
เอ้ยนี่คุณปล่อยนะอย่ามายื้อผม
ไม่ค่ะ คุณไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาหรอ
ผมไม่เสียดาย ผมเสียดายเวลาที่เหลือมากกว่า ปล่อย
ปีเตอร์ คุณอย่าไปได้ไหม ลูกหมูขอร้อง คุณไม่ต้องทำงานอะไรก็ได้ แต่ลูกหมูทำเอง
นี่เธอ ปล่อยนะ ผู้ชายเขาไม่เอาก็ยังจะรักเขาอยู่ได้
นะปีเตอร์นะ
นี่ลูกหมู ผมบอกให้ปล่อยผมไง คุณบังคับให้ผมต้องทำแบบนี้เองนะ ช่วยไม่ได้
ไปกันเถอะค่ะปีเตอร์
ไปครับ
ปีเตอร์ ปีเตอร์
ลูกหมู เป็นอะไรลูกร้องไห้ทำไมลูกเป็นอะไรไหนบอกป้า
ปีเตอร์ก็ทิ้งหนูไปแล้วค่ะ เขามีคนใหม่แล้วค่ะป้า
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรใครกันคนใหม่ของเขา
ก็ผู้หญิงที่มานั่งคุยกับป้าเมื่อเดือนที่แล้วไงคะ
ฮะเนื้อทองน่ะเหรอ
ทุกอย่างมันจบแล้วค่ะป้า
ไม่เป็นไรนะปล่อยเขาไป ถึงรักจะจบลงแต่เราต้องมีชีวิตต่อ เข้มแข็งนะลูกหมูใครที่มันทำอะไรไม่ดีไว้ ป้าเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันต้องได้รับผลกรรม
ค่ะป้า
ไม่เป็นไรลูกอยากร้องร้องมาลูกป้าอยู่เป็นเพื่อนหนูเอง สู้ๆลูก ดีใจด้วยนะลูกหมู ร้านนี้เป็นของหนูเต็มตัวแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะป้าจุ๋ม ถ้าไม่ได้ป้าเตือนสติ หนูคงไม่มีทุกวันนี้
ไม่ใช่เพราะป้าหรอกลูก มันเป็นเพราะตัวหนูเองทั้งนั้น
ค่ะ ป้า
ลูกหมู ช่วยผมด้วย ผมไม่เหลืออะไรแล้ว
ปีเตอร์ คุณไปโดนอะไรมาคะ
ลูกหมู
ผมถูกซ้อม เนื้อทองมาหลอกผมว่ามันไม่มีผัว ที่ไหนได้ มันคบกับมาเฟียแถมทำธุรกิจสีเทาอีก แล้วตอนนี้พวกนั้นก็โดนจับไปหมดแล้ว
เวรกรรมตามทันเร็วจริงๆ
ลูกหมู ช่วยผมด้วยนะ ผมไม่มีที่ไป ผมลำบากจริงๆนะ ให้ผมกราบก็ได้ ช่วยผมหน่อยนะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ฉันคงช่วยคุณไม่ได้แล้วปีเตอร์ ในวันที่ฉันลำบาก คุณกลับทิ้งฉันไป ไปมีชีวิตที่สุขสบาย แต่ในวันนี้ วันที่ฉันมี คุณจะกลับมาง่ายๆแบบนี้เหรอคะ ฉันว่ามันเห็นแก่ตัวค่ะ
ลูกหมู คุณจะไม่ยอมยกโทษให้ผมจริงๆเหรอ
จริงค่ะ คุณมาทางไหน ก็ช่วยกลับไปทางนั้นเถอะนะคะ
นี่ปีเตอร์ คนเราเมื่อคิดจะมีชีวิตคู่ มันต้องเคียงข้างกันทั้งสุขและทุกข์ ต้องพร้อมที่จะผ่านไปด้วยกัน ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน ไม่ใช่ร่วมแต่สุข แต่ไม่เคยร่วมทุกข์นะปีเตอร์
ผมไม่น่าทิ้งลูกหมูไปเลย ไม่มีใครดีเท่าลูกหมูได้แล้ว
ฉันรักคุณนะ แต่ฉันก็ต้องรักตัวเองด้วย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน